สองทีม
ตั้งใจ นัดนี้นัดต่อไปเราก็สบายนะ แต้ม เดี๋ยว ต้องได้นะครับเอา
ไปครับมาดูสนาม2กันก่อนครับบอลเด็กแต่ว่าไม่เด็กนะจ๊ะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ง่ายๆนะง่ายๆนะ
เป็นลูกตั้งเตะของโรงเรียนบ้านตาเส็ดนะครับจากเส้นประตู อยู่ ยาวๆมาทางข้างขวาออกข้างไป ไร่อุดมทรัพย์หมายเลข1มาแล้วยิงติดเซนเตอร์ครับยังได้เป็นบอลของ ไร่อุดมทรัพย์เสียบอลครับลูกนี้เป็นของเรียนบ้านตาเส็ด บอลอยู่ทางกลับซ้าย ล็อกหมายเลข8ล็อก ยัง เอา ว้าว
เออเสียงหน่อยเสียงหน่อย
เป็นลูกตั้งเตะของโรงเรียนบ้านตาเส็ดครับ อยู่ยาวๆขึ้นมาจังหวะนี้เซนเตอร์ของไร่อุดมทรัพย์เก็บได้ อยู่มาทางกลับซ้าย
ทัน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 
ผ่านไปแล้วครับหมายเลข17เปิดติดยังได้อยู่ ล็อกเข้าขวาวืดครับลูกนี้ไปแล้วครับจังหวะนี้โรงเรียนบ้านตาเสร็จได้เสียทางกลับขวา
ใจเย็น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 ไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อน
ยังล็อกเลาะมาอยู่ริมเส้นและยิงออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะ
โทษโทษโทษ
ได้บอลของไร่อุดมทรัพย์อยู่ตอนนี้ครับ เปิดติดมา
เก็บก่อนเก็บก่อน
มาดูลูก corner ของ ไร่อุดมทรัพย์ครับ เปิดลูกนี้เสาสองเก็บไม่ได้ครับเป็นลูกทุ่ม
รับบอลหน่อยรับบอลหน่อยเร็ว
ทุ่มไม้เพื่อนจังหวะนี้ตัวเล็กจี๊ดครับแม่ใหญ่กว่านิดหน่อย ไปแล้วครับหมายเลข77จ่ายบอลติดเป็นของโรงเรียนมาตาเสร็จอีกครั้งหนึ่งจังหวะได้โต้ ยังจ่ายไม่ได้ ยังเก็บบอลได้อยู่ครับมาให้ตัวจิจิวครับโอ้ออกข้างไป มาดูครับยังเป็นบอลเกมลูกของไร่อุดมทรัพย์มาทางขัดขวาลูกนี้ ยังอยู่
สวยสวย
ทำคลิปนิดหน่อยแล้ววันนี้
เก็บมาเก็บก่อนเก็บก่อนเร็ว
มาโรงเรียนมาติดครับหมายนี้หมายเลข71ตัวใหญ่ไปแล้วครับของไร่อุดมทรัพย์เก็บบอลไม่อยู่โรงเรียนมาเสร็จตัดได้จังหวะนี้โดน1-1
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเร็ว เอานะนะเร็ว โอ้ยหน่อยเดียวเอง
แม่จังหวะนี้ก็ชากดูดเดียวมาครับติดถูกพลาดไปเล็กน้อยครับออกหลังไป บอลอยู่ที่สามตัวครับโยนยาวๆออกมาก่อน เก็บบอลได้ลูกทุ่มครับ ครับลูกนี้ไปแล้วครับไล่อุดมทรัพย์ แหวกไปแล้วครับกระชากนี้ลูกนี้
ประตูประตู
เนี่ยไม่เห็นครับไกล
เก็บเล่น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 
โรงเรียนเสร็จเอาลื่นครับจังหวะนี้สวนกลับของไร่อุดมทรัพย์เก็บบอลได้ที่หมายเลขหนึ่งจ่ายติด มาโรงเรียนมาตรฐานอีกครั้งหนึ่งครับใช้ความเร็วของตัวจิ๋วครับแต่ไม่ได้ครับออกข้างไป
เป็นวันที่2ของการแข่งขันครับ 7 เดือน 10 2566 นะครับนั่นก็คือการแข่งขันกีฬาซำขี้เหล็กทุเรียนภูเขาไฟครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีฟุตบอลรุ่นไม่เกิน 12 ปีนะครับซึ่งจะเป็นนักเรียนนะครับลงทำการแข่งขันณสนามโรงเรียนบ้านซำขี้เหล็กแห่งนี้นะครับในช่วงเช้านะครับขณะนี้นะครับในสนามที่2นะครับสนามที่2นะครับก็เป็นการแข่งขันของคู่แรกอยู่นะครับไร่อุดมทรัพย์ครับแล้วก็โรงเรียนบ้านตาเส็ดนะครับจะพบกันนะครับ
เสียงหน่อยเสียงหน่อยเรียกเสียงหน่อย
ตอนนี้ก็แข่งขันไปแล้วนะครับสกอร์ก็1 ประตู 0-0นะครับประธานโทษครับโอ้มีท่านหนึ่งยืนบังสกอร์อยู่นะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับยัง 0-0 อยู่นะครับ สีแดงนี่คงจะเป็น สีแดงเสื้อสีแดงในบ้านไหนนะครับ แล้วก็ ตาเสร็จนะครับตาเสร็จนี่ ตาเสร็จกับไร่อุดมทรัพย์นะครับเอาขออภัยท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับ สนาม2นี่จะเป็นการแข่งขันก็ คู่ที่4นะครับโรงเรียนบ้านสะดำนะครับพบกับ ศิษย์ ครูไทยส่วนสนามหนึ่งนะครับเป็นการแข่งขันกันคู่แรกนะครับวันนี้ที่สนามหนึ่งนะครับ เอาละครับ เรามาชมกันที่สนามหนึ่งนะครับสนามหนึ่งนี่เป็นคู่ แรกในวันนี้นะครับรถพาณิชย์ครับใส่เสื้อสีแดงนะครับ น้ำเงินแดงนะครับ น้ำ ก็ ส่วนลุงรัตนานะครับสีดำครับ มาดูว่า ทั้งสองทีมนะครับที่ได้ทำการแข่งขันไปแล้วในรอบแรกเมื่อวานนี้เข้ามาในรอบสองนะครับดูว่าทางด้านทิศเหนือนะครับของลุงโรจน์พาณิชย์ก็เปิดบอลขึ้นไปทางปีกขวาครับ ยังได้อยู่ไหลแต่เส้นไปยังได้อยู่ลุงโรจน์พาณิชย์กับลูกสับยังไม่ไปครับมองหาเพื่อนไหล ต่อไปให้กับ91ของลุงโรจน์ลุงโรจน์หักเข้าในไม่ผ่านผู้เล่นของลุงรัตนาลุงรัตนาได้บอลสับหลอก ปล่อยบอลมาครับถึงผู้รักษาประตูครับลูกนี้รับไว้ได้ วางบอลไปทางปีกขวาอีกครั้งหนึ่งครับลุงโรจน์พาณิชย์ ลุงโรจน์ได้ลูกแหมเข้ามาในแดนกลางให้กับหมายเลข7ผ่านมาทางปีกซ้ายครับสับหลอกนิดนึงยังไปไม่ได้ติดผู้เล่น
เข้าเด้เข้าเด้
ลุงรัตนาบางครับลูกดีๆเลยครับไม่มีใครครับลูกนี้ผ่านไปหน้าประตู ครับส่วนคู่ที่สองวันนี้ทีมเอนะครับจะพบกับทีมหมูกระทะนะครับคู่ที่สองนะครับที่ครับลุงรัตนามา
ไปก่อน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  ไปก่อน ไปก่อนมั่นใจมั่นใจสวย
อยู่ในแดนกลางครับยังได้บอลอยู่ไหลบอลคืนหลังไปครับสับล็อกไปไม่ได้ครับ เปลี่ยนแดนขึ้นมาทางปีกซ้ายครับลูกนี้ทันไม่ทันครับ ตัดบอลออกข้าง ลุงโลดได้บอลครับหลังของลุงโลดแต่เบาๆครับ ไปให้กับหมายเลข91ครับ เปลี่ยนแดนไปทางปีกขวาครับ91ในแดนกลางอีกครั้งหนึ่ง ต่อบอลสั้นๆไหลไปไหลมาครับอยู่ในแดนหลังของตัวเองอยู่นะครับ91มองหาเพื่อนครับเปิดมาลูกนี้ไปติดผู้เล่นของลุงรัตนาครับมงมาให้กับหมายเลข3เอาลูกลงพื้น คืนหลังไป วางบอลขึ้นมาใหม่ในแดนกลางปาดให้กับหมายเลข30ครับโอกาสยังครับยังรอเพื่อนอยู่
สวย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 
คืนหลังไปอีกครั้งหนึ่งครับลุงรัตนามาที่18 18ยิงครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ผู้รักษาประตูของ ลุงโลดพานิช วางบอลสั้นๆหลังของ ลุงโลดยังได้บอลอยู่ เปิดมาทางปีกซ้าย ไหลคืนหลังมาให้กับแดนหลัง มองหาเพื่อนครับวางบอลครับลูกนี้ไปหน้าประตู มาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ลุงโลดโอ้ซัดลูกนี้ติดผู้เล่นของลุงรัตนาครับ
เคลียร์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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสวยแล้ว
นะครับวันนี้ก็เป็นไปตามที่เราได้ตกลงกันนะครับนักกีฬาที่จะลงสนามทุกทีมนะครับขอให้ท่านได้รักษากฎกติกาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น หมายเลขเสื้อนะครับสีเสื้อนะครับเป็นไปได้ก็คงต้องให้ตัดกันคนละสีนะครับ เตะมุมครับลูกนี้ ลูก ที่สนามอยู่ ไหลครับลูกนี้มาหน้าประตู คืนมาไม่ผ่านผู้เล่นของ ลุงรัตนาครับ ยังเทคใหม่อยู่ ได้ครับโอเคครับ ลุงรัตนา ลุงรัตนาวางบอลมาถึงหลังครับหลังของลุงโลดพานิชนะครับ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ลุงโลดนะครับจะใช้คำว่าลุงโลดนะครับ ลุงโลดวางมาครับโอ้ทุ่มลูก
เก็บเล่นโยเก็บเล่นเก็บเล่นเก็บเล่น
ไม่ทันครับลูกออก
สวยโยไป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  เก็บเล่นก่อนเก็บเล่นก่อน สวย
ลุงโลดได้ลูกหลัง ต่อบอลสั้นๆขึ้นไป เปลี่ยนบอลมาในแดนกลางให้กับหมายเลข28 28ของลุงโลดครับผ่านบอลไปทางปีกขวาครับลูกนี้เอาบอลลงพื้นหักจะให้กับหมายเลข7ครับลุงรัตนาเกี่ยวบอลได้ไม่ผ่านผู้เล่นของลุงโลดลุงโลด ผู้รักษาประตูครับแปรบอลลูกนี้มองถึงผู้รักษาประตู ทางนะครับวันนี้จะเป็นวันที่สนุกนะครับ หลายๆทีมนะพอจะดูเกมกันออกแล้วครับเปิดบอลไปทางปีกซ้ายครับลุงโลดลุงโลดพักบอลโยนครับลูกนี้ข้าม ไปทางปีกขวาครับไหลสั้นๆมาหน้าประตูครับลูกนี้ลุงรัตนาจะได้ทุ่ม
โยโย่หลัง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 จัดตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละนี่
รัตนาครับทุ่มเข้ามา ให้กับหมายเลข30ครับ กรรมการเป่าครับให้ได้เป็นลูกเปลี่ยนทุ่ม
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ลุงโลดครับได้ทุ่มลุงคืนมาให้หลังคืนหลังมาอีกครั้งหนึ่งครับลุงโลด มองหาเพื่อน ไหลสั้นๆมาในแดนกลาง ผ่านมาให้กับหมายเลข7ต่อบอลไปให้91เปิดไปทางปีกขวาครับลูกนี้วางไปหน้าประตู อย่างครับโอกาสนี้มาหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งครับลุงโลดหลังของลุงโลด ไม่เข้าครับลูกนี้ ชนคานครับ หลังของลุงโลด ลูกนี้ไหลให้39แปไปหน้าประตูลูกนี้ ชนเสาอีกแล้วครับชนเสาอีกแล้ว
เก็บเล่นเยอะๆ
ลูกนี้เกือบจะเป็นประตูเหมือนกันนะครับ
เล่นได้ เก็บเล่นเลย เขาไม่มีอะไรเลยเก็บเล่นเลย
เขาม.1หรือเปล่า
เลือตัวใหญ่
ลุงรัตนาครับผู้รักษาประตู
เองเก็บเล่น เหมือนเองเล่นเองเลี้ยงได้เลี้ยงเลยเพราะว่า
ยกมาวาง บอลมาสูงครับหน้าประตูของทางลุงโลด
เลี้ยงได้เลี้ยงเลี้ยงได้เลี้ยง
ลุงรัตนาเกี่ยวบอลได้โอ้ ไม่ทันครับลูกนี้ไม่ทัน18ของ ลุง รัตนาครับปล่อยเกี่ยวบอลไม่ทันครับลูกออก
เอาเดี๋ยวนั่งลงกินน้ำแล้วนั่งลงเร็ว
เร็ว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 
เอาข้างล่างก็ได้นะ
บอลขึ้นไปใหม่ครับลุงโลด
ข้างหลังสองตัวคุยกันด้วย
ได้ทุ่ม
บอลยังไม่ออกเล่นต่อ
ลุงโลด
บอลยังไม่ออกเนี่ย
ไหลบอลเข้าไปให้กับ39 39ไม่ทันครับลูกนี้ผู้รักษาประตู
ซ้ายออกขวา
ต่อบอลให้กับหลัง
ไปฝั่งนู้น
21ลุงโลดต่อบอลสั้นๆในแดนกลาง
พยายามออกไปเร็วได้
91 ครับผ่านมาหน้าประตูครับจังหวะนี้ยิงเรียบร้อ
ซ้ายฝั่งนี้ไทเกอร์ลองมาช่วยเพื่อนด้วย
เซฟไว้ได้อีกแล้วครับผู้รักษาประตูของทาง
อย่าค้าง เราจะค้างแค่หน้าอย่างเดียวคนเดียวที่อยู่
รุ่งรัตนานะครับ
แล้วก็ลงมาช่วยด้วยนะเดี๋ยวกลางอ่ะ บอลไม่ขึ้นก็ลงมา ได้บอลแล้วให้เสียงกัน
เอาละครับ
มันวิ่งแบบนี้ตลอดเลยเมื่อกี้เนี่ย
อยู่ในการแข่งขันกัน
มันไปด้วยกันอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ครึ่งแรกรอบสองนะครับผู้ของรุ่งรัตนานะครับเสื้อสีส้มผ่านมาหน้าประตูครับลูกนี้ไม่ถึงครับไม่ถึงลูกนี้
กลางกับกองหน้าเนี่ย ออก แก้ออกมา เวลามันเริ่มม่วงเราแก้ออกมา บอลเรานำแค่ลูกเดียว หรือว่าไม่ห่างเดี๋ยวเขาตามได้ต้องได้อีก
หลุดออกไป
ขออีก2ประตู โอเค ตะกี้ไปแงนดูเพื่อนเพื่อนเขาเติมตลอดบอลไม่ถึงไปแล้วก็โยนเข้ามา มันก็จะเจอกันข้างในโอเค เอา
ทุ่มสั้นๆให้กับหมายเลข30ครับปั่นบอลมาประตูโอ้อันตรายครับลูกนี้อันตราย
ที่ลงตอนแรกอะ ไปเกียร์
โอ้21ของลุงโลด ยังครับยังไม่มีโอกาสผู้เล่นลุงรัตนายังตามอายุ
เดิน
ยิงครับไม่ยิงครับลูกนี้เกี่ยวสับล็อกอีกครั้งหนึ่ง
ตรงกลางทุกคน
ยังครับ ยังเป็นผู้เล่นของลุงรัตนาครับโดนทำฟาวล์
ตาม ให้ กำแพง
ฟรีคิกครับลูกนี้ ลุงรัตนาเปิดบอลมาหน้าประตูครับลูกนี้21ของลุงโลดครับ เปลี่ยนแดนไปทางปีกขวา ยังได้บอลอยู่สับหลอกแป้งไปได้ครับลุงโลดไม่พลาดผู้เล่นของลุงรัตนาสกัดบอลยังบังกันอยู่ครับ หลังของลุงโลดครับได้บอล ต่อสั้นๆให้กับหมายเลข4ผู้ทำประตูครับ ไปอีกครั้งนะครับ4ของลุงโลดผ่านครับลูกนี้ยังครับยังสับหลอกอยู่ครับผ่านขึ้นหลังมาให้กับ เลขที่11ครับล็อกบอลไว้ ยังไปไม่ได้ครับหลังของลุงรัตนานะครับ ยังบางดีอยู่นะครับ โอกาสที่จะ ทำประตูก็ยังไม่ไปมาอีกครั้งนึงครับ39ของลุงโลดจังหวะนี้ผ่านไปหน้าประตูผู้รักษา ได้ฟรีคิกครับ ลุงรัตนา
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับโรงเรียน บ้านขุนหาญนะครับมาตรวจเอกสารที่กองอำนวยการนะครับนำบัตรประชาชนมาด้วยอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับตรงกองอำนวยการนะครับตอนนี้เลย
เรามาชมกันต่อนะครับใน รอบสองครับ เยาวชนทั่วไป ลุงโลดครับเปิดบอลไปทางปีกขวาครับไต่เส้นไปลูกนี้ผ่านมาหน้าประตูผู้รักษาประตูออกมาสกัดบอลนี้ไว้ยังได้อยู่ครับลุงรัตนา ถาดบอลมาติดผู้เล่นของลุงโลดครับจังหวะนี้ไปไม่ได้ครับโอ้ ยิงครับลูกนี้ข้ามคานออกไป มีจังหวะครับโล่งๆครับลูกนี้แต่บอลไม่เป็นใจให้นะครับข้ามคานออกไป มาลุงรัตนาครับยังได้บอลอยู่สับศอกลุงรัตนาเจาะหักเข้าเองครับลูกนี้ไปไม่ได้ ติดผู้เล่นของทาง ลุงโลดบังไว้ครับยังได้อยู่ลุงโลดหมายเลข7ของลุงโลดเปิดบอลให้กับ39หน้าของยิงครับแต่ลูกนี้ เข้าไปอีกแล้วครับ2-0ครับลุงโลดพาณิชย์นะครับ กับกรรมการเป่านกหวีดครับหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก ครับคู่ที่2นะครับ TKA นะครับพบกับเจนหมูกระทะนะครับวันนี้ก็คงจะเช็คตัวผู้เล่นอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับขอเชิญทั้งสองทีมนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับให้เช็ค ความถูกต้องนะครับกับคณะกรรมการนะครับจัดการแข่งขันนะครับทีมของ TKA แล้วก็ทีมของเจนหมูกระทะนะครับ กับส่วนที่สนาม2นะครับเป็นการแข่งขันกันของคู่ อุดมทรัพย์นะครับแล้วก็โรงเรียนบ้านตาเสร็จนะครับตอนนี้โรงเรียนบ้านตาเสร็จนำอยู่1-0นะครับในครับ ทีมไหนที่มาถึงแล้วนะครับทีมไหนที่มาถึงแล้วนะครับให้มาเช็คนะครับที่กองบริการเลยนะครับทีมที่จะลงทำการแข่งขันในวันนี้นะครับทีมของไม่เกิน12 ปีนะครับทุกทีมเลยนะครับให้มาถึงแล้วนะครับให้มารายงานตัวแล้วก็ เช็คความถูกต้องนะครับกับคณะกรรมการนะครับตามที่เราได้ มีกฎระเบียบนะครับมีข้อตกลงกันไว้นะครับขอประชาสัมพันธ์ให้กับทาง ผู้จัดการทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น เยาวชนทั่วไปนะครับหรือว่า12 ปีนะครับให้มาเช็คเลยนะครับถ้ามาถึงนะครับนักกีฬาท่านมาพร้อมนะครับ เป็นคู่ แรกนะครับตะเสพบกับอุดมทรัพย์ครับเสมอกันนะครับ1-1ครับไม่เกิน12 ปีนะครับที่สนาม2นะครับ โอ้โหนะครับวันนี้นะครับเป็นเพียงคู่นะครับทางด้านกองเชียร์นะครับ ก็ขอนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ นำยานพาหนะนะครับเข้ามาจอด ในสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังกองอำนวยการนะครับหรือว่าหลังประตูนะครับ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับเพราะว่าลูกบอลอาจจะโดนรถของท่านได้นะครับ ยกตัวอย่างเมื่อวานนะครับโดนไป1คันแล้วนะครับ ก็มีการแตกร้าวนะครับกระจกรถนะครับทางกรรมการหรือผู้จัดการจัดการแข่งขันนะครับ จะไม่ได้รับผิดชอบในส่วนนั้นนะครับเพราะว่าเรา ไม่มีงบประมาณที่จะ รับรองในส่วนนั้นนะครับก็ขอนำเรียนเพื่อ นะครับผลประโยชน์ของท่านเองและป้องกันการสูญเสียทรัพย์สินของท่านเองนะครับก็ขอนำเรียนนะครับให้เข้าใจนะครับหรือท่านจะจอดท่านก็ต้องรับผิดชอบเองนะครับเป็นอะไรไปก็ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> ถือว่าเตือนกันแล้วนะครับตัวนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เอาละครับ นะครับเราได้ตั้งกฎกติกาไว้นะครับถ้ามานะครับให้มาตรวจสอบความถูกต้องนะครับ12 ปีทุกโรงเรียนเลยนะครับไม่ยกเว้นนะครับกฎกติกาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไหนนะครับต้องให้ถูกต้องนะครับหรือว่าเราได้ส่งลงตามเราที่ได้ตกลงกันนะครับ อ่ะ ถือว่านะครับข้อตกลงเป็น ความถูกต้องนะครับถ้าเราทำให้ถูกต้องตามที่เราได้ตกลงตามกฎกติกาจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับในสังคมเราอ้าวหมายเลข6ครับยิงเรียบลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับหมายเลข6ของลุงรัตนานะครับ 2-0ครับ ลุงโลดนะครับนำอยู่ครับลูกนี้ลุงโลด ไหลบอลเปลี่ยนแดนมา ในแดนกลางครับเจาะจะทะลุให้กับหมายเลข4เกี่ยวบอลได้ครับหมายเลข4ของลุงโลดเปลี่ยนไปทางปีกขวาครับโอกาสที่จะเจาะทะลุ
ไล่หน่อยโยไล่หน่อย
หลังของลุงรัตนาก็แน่นนะครับลูกนี้11ของลุงรัตนาสกัดบอล
ทัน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  เตะเลยเตะเลยนักโกเลยนักโกเลย
9ของ ติดลุงรัตนาครับ สกัดบอลออกครับ ไหลสั้นๆครับลูกนี้คืนหลังไปให้กับลุงโลดพาณิชย์หมายเลข21อีกครั้งหนึ่งครับ ลุงโลดปล่อยบอลออก ลุงโลดจะได้ทุ่ม ไปให้กระหลัง แต่บอลเข้ามา ทางแดนหลังอีกครั้งหนึ่งครับ จะเปิดเปลี่ยนแดนมาทางปีกขวาครับลูกนี้ หมายเลข4ของลุงโลดได้บอลแปรมาสั้นครับลูกนี้ติดผู้เล่นของลุงรัตนาครับสกัดบอลนี้ออกเส้นหลังไป ครึ่งหลังนะครับ จะได้เป็นลูกเตะตุ้มของลุงโลด เตะมุมนะครับ ผู้เล่นของลูกนี้แปรมาหน้าประตูจังหวะยังไปไม่ได้ครับติดผู้เล่นของ ลุงรัตนาครับ27ครับบังบอลนี้ไว้ บอลยังไม่ออก ลุงโลดคืนให้กับผู้รักษาประตู เปิดบอลขึ้นมาทางปีกขวา ไหลไปหน้าประตูครับลูกนี้ว่าไงครับโอกาสที่จะ ทำประตูก็อันตรายเหมือนกันนะครับลูกนี้ ลุงโลดนะครับยังนำอยู่ครับ2-0เรามาชมกันต่อนะครับในการแข่งขันฟุตบอล ซำขี้เหล็กทุเรียนภูเขาไฟนะครับ วันที่2รอบที่2นะครับเปิดบอลนี้ไปถึง หลังของลุงรัตนาครับ มีโอกาสที่จะทำประตูนะครับตีไข่แตกเหมือนกันนะครับทางลุงรัตนาแต่ โอกาสยังไม่สมเหมาะนะครับ โอ้ ไล่อุดมทรัพย์ครับทางสนาม2ครับ12 ปี นำไปแล้วก็3-1ทางโรงเรียนตาเต็ด ครับที่สนาม2ครับ เรามาชมกันเลยๆครับหน้าประตูลูกนี้โอ้ สกัดลูกนี้พลาดครับ เกือบจะเป็นประตูของ เข้าซองผู้รักษาประตูพอดีนะครับเอาละครับ16ครับเปิดบอลเร็วลูกนี้ ไม่ทันครับจะให้กับหมายเลข3ติดผู้เล่นของลุงโลดครับบังบอลได้ไหลเข้ามาในแดนกลางอีกครั้งหนึ่งครับหมายเลข4เปิดไปทางปีกขวา ยังได้บอลอยู่ครับลุงโลดหน้าประตูจังหวะนี้ยิงเลยครับข้ามคานออกไป ลุงโลดพาณิชย์ครับ พบกับลุงรัตนา มาไหมครับอีก30เดียวละจังหวะนี้ ติดผู้เล่นของ ออกเส้นหลังครับจะได้เป็นลูกเตะมุมครับ ลุงรัตนา ผ่านมาหน้าประตูลูกนี้ไม่ถึงครับ มาที่เสาสองครับ11ของลุงรัตนาบังบอลได้ ไม่ผ่านผู้เล่นของลุงโลดครับโอ้สปีดลูกนี้ไปไม่ได้ครับเสียจังหวะลุงโลด39ลุงรัตนาแปรบอลไปครับให้กับหมายเลข3ไม่ผ่านลุงโลดบังบอลได้มาที่7 7ยังมองหาเพื่อนอยู่ครับไหลต่อมาในแดนกลาง คืนหลังไปก่อนครับฉีกมาทางปีกขวา ไปจี้เองครับลูกนี้ ลุงโลดเปิดมาหน้าประตูโอ้ ไม่ทันครับลูกนี้ จำหน้าได้อาจจะจำทีมไม่ได้นะครับเพราะว่าเปลี่ยนทีมบ่อยเหลือเกินนะครับปีนี้เตะให้ทีมนี้ปีต่อไปแบ่งทีมเตะนะครับก็ต้องดูนะครับอ้าว ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ เปิดบอลไปทาง ปีกขวาครับหมายเลข9เปิดไปให้กับ3ครับหน้าของลุงรัตนาผ่านบอลมาหน้าประตูถึงผู้รักษาประตูครับรับบอลไว้ ยังได้อยู่ ลุงหลังของลุงโลด เปิดบอลมาในแดนกลาง ต่อบอลสั้นๆยังสับหลอกครับคืนหลังมาอีกครั้งหนึ่ง ยังอยู่ที่ลุงโลดลุงโลดได้บอลหน้าของลุงโลดกระโดดบอลนี่ ปั๊บ ไม่ตรงกรอบอันตรายนะครับลูกนี้ โอ้ เน่งๆครับแต่ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ลุงโลด โอ้ถ้ายิงก็เรียกว่าเผาขนละกอหน่อยครับ 3-1 ครับนักเรียนนะครับ ไร่อุดมทรัพย์นะครับนำอยู่ครับ 3-1 นะครับ อะไร
ประชาสัมพันธ์ไปยังรุ่นประชาชนทั่วไปนะครับ PKA
ได้มาครับ ยังครับที่39 39ของลูกที่แล้วลูกนี้ ได้จังหวะครับบังมาแล้วก็ทะลุ เจาะยิงนะครับเป็นประตูนะครับที่3ครับให้ลุงโลดพาณิชย์ครับนำไปอีกแล้วครับเป็น3 ประตูต่อ 0นะครับ